เรื่องที่จะดับทุกข์กันได้จริง ไม่มีเรื่องอื่นนอกจากเรื่อง ไม่ยึดมั่นถือมั่นคือเรื่องสุญญตาเรื่องอนัตตานั่นเอง เรื่องอื่นมันดับทุกข์ไม่ได้ มันเป็นเรื่องยึดถือมันก็ดับทุกข์ไม่ได้ ถ้าเป็นเรื่องปล่อยวางมันก็เรื่อง ดับทุกข์ได้ ถ้าปล่อยวางมันต้องเห็นไอ้อนิจอนัตตาหรือสุญญตามันจึงจะปล่อย หรือว่ามันจึงจะไม่มีที่ยึดมั่นถือมั่นอย่างนั้น ทีนี้ผมมองไปในทางที่ว่า ฆราวาสนั่นจะต้องมีความทุกข์มากกว่าบรรพชิต อยู่อย่างฆราวาสจะเต็มไปด้วยความทุกข์ คือปัญหาต่างๆมากมายกว่าบรรพชิต ที่เมื่อจะเป็นฆราวาสให้ลุล่วงไป กว่าจะถึงประโยชน์ที่ต้องการนั่น เขาจะเอาอะไรมาเป็นเครื่อง กำจัดความทุกข์ ที่มันมีอยู่หรือมันจะเกิดขึ้นตามแบบของฆราวาสอันแสนจะมากมาย มันก็มองเห็นว่าเรื่องนี้ เรื่องไม่ยึดมั่นถือมั่น ที่ฆราวาสแท้ๆฆราวาสดิบๆที่บ้านนั่นน่ะเขาจะต้องรู้จักเอามาใช้ เพื่อขจัด ไอ้ความทุกข์ความเดือดร้อนหรือปัญหาต่างๆออกไป มิฉะนั้นเขาจะ ทนทรมานมาก จนกับว่าเป็นโรคประสาท เป็นโรคจิตวิกลจริตไปเลยก็ได้ หรือว่าเขาจะฆ่าตัวตายได้ง่ายที่สุด นี่แต่ถ้าว่าเขารู้จักใช้ประโยชน์จากเรื่องอนัตตาสุญญตา เขาจะไม่ต้องเป็นอย่างนั้น คือไม่ต้องเป็นโรคประสาทหรือโรคจิตก็ไม่ต้องคิดไปทางฆ่าตัวตาย เขาจะทำจิตใจให้มัน ปกติได้ และปฏิบัติหน้าที่ ของฆราวาสไป อย่างได้ผล เป็นที่พอใจ เนี่ยนี่เป็นประเด็นสำคัญว่าเราจะ อยู่ในกองทุกข์ ของฆราวาส โดยที่ไม่ต้องทุกข์มากมายนัก ไม่ต้องเป็นบ้าไม่ต้องฆ่าตัวตายนะ ไม่ต้องใช้ธรรมะ อย่างเดียวกันกับที่ ไปใช้ดับทุกข์เพื่อไปนิพพาน แต่ไม่ได้หมายความว่าในมาตรฐานที่เท่ากัน มันก็จะต้องลดหลั่นกันอยู่แต่มันต้องหลักเกณฑ์เดียวกันคือไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะว่าคนเรามันเป็นทุกข์ได้ก็ต่อเมื่อ ยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นแหละ แม้ในที่บางแห่งจะใช้คำว่าตัณหา คือความอยาก เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์อย่างที่อย่างที่คุณเรียนมาใน ในหนังสือเรียนนะว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ที่นี่ มันเดี๋ยวนี้มาพูดว่าทุกข์เกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่น ก็ให้เข้าใจว่าตามหลักของมันมีตัณหาแล้วก็มีอุปาทาน คือมีความยึดมั่นถือมั่น และมีภพมีชาติและเกิดทุกข์ นี่มันถูกด้วยกันทั้งนั้นนะ ว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ก็ถูกอุปาทานเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ก็ถูกเพราะว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดอุปาทาน ถ้าตัณหาไม่ให้เกิดอุปาทานมันก็เป็นให้ให้เกิดทุกข์ไม่ได้ นั้นตัณหาให้เกิดทุกข์ก็โดยเหตุที่ทำให้เกิดอุปาทานผ่านไปทางอุปาทาน ที่มันยังดีถึงกับว่า ถ้าความยึดมั่นถือมั่นมีน้อย ตัณหาก็เกิดน้อย ถ้าตัณถ้ามีความยึดมั่นถือมั่นน้อยเรื่องต่างๆมันจะให้ มันจะทำให้ให้ให้เกิดตัณหาได้ยาก มันมันเป็นสอง นั่นสอง สองด้านอยู่ ตัณหาให้เกิดอุปาทานคือความยึดถือแล้วก็เป็นทุกข์นั่นก็ทางหนึ่ง ทีนี้ถ้ามีอุปาทานโดยทั่วทั่วไปแล้วมันทำให้เกิดตัณหาได้ง่ายได้มาก ถ้าตัณหาก็เกิดอุปาทานอีกตอนหนึ่งอีกขั้นหนึ่งก็เป็นทุกข์ ให้ถือเอาตามหลักพระพุทธภาษิตตรงๆอย่างที่เอามาเป็นบททำวัตรสวดมนต์นะว่า สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้ว ขันธ์ทั้งห้าที่ประกอบด้วยอุปาทานเป็นตัวทุกข์ เนี่ยเมื่อเมื่อเราจะพูดให้สั้นโดยสรุปแล้วขันธ์ห้าที่ประกอบด้วยอุปาทานเป็นตัวทุกข์ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับมนุษย์นี่มันก็รวมอยู่ในขันธ์ห้าทั้งนั้น ทรัพย์สมบัติเงินทองคือเป็นรูปขันธ์ และความรู้สึกคิดนึกเกียรติยศชื่อเสียงความหวังอะไรต่างๆมันก็เป็น ส่วน ของขันธ์ห้าส่วนใดส่วนหนึ่งทั้งนั้น เรายึด ขันธ์ห้า ส่วนใดหรือทุกส่วนว่าเป็นตัวตนเป็นของตนมันก็เป็นทุกข์ เราจึงมีหลักอันใหม่ที่ว่า จะทำไป โดยที่ไม่ต้องยึดถือ นี่จะได้ไม่เป็นทุกข์ และการงานที่ทำนั้นก็สำเร็จด้วย นี่มันจะทำได้อย่างไร ในชั้นแรกนี้ ต้องไปสังเกตศึกษาดูเห็นชัดซะก่อนนะว่าตัวความยึดถือนั้นมันคืออย่างไร แล้วมันยึดถือในอะไรนี่ อย่างที่คนเขายึดถือ ทรัพย์สมบัติเงินทองเกียรติยศชื่อเสียง ซึ่งเราก็เคยยึดถือมาแล้ว เราพอจะเข้าใจได้ดีว่าเรา ว่าคนเราเนี่ยมันยึดถืออะไรอยู่ คือมีความหมายมั่น สิ่งเหล่านั้นว่าเป็นตัวตนหรือเป็นของของตน ยึดถือร่างกายนี่เป็นตัวตนเป็นภายในยึดถือภายนอกคือ ทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียงอะไรที่มันออกไปสำหรับอยู่ข้างนอก ทั้งข้างในทั้งข้างนอกถูกยึดถือว่าตัวตน ถ้าจะศึกษาให้ให้ให้ ให้ถูกตัวเรื่องตัวจริงแล้วก็ต้องศึกษา ข้อนี้ศึกษาตรงนี้ เมื่อไรเรายึดถือ ให้รู้ให้รู้สึก ให้รู้สึกความทุกข์เพราะความยึดถือ พร้อมกันไปทีเดียว เรามีความยึดถือ ไอ้สิ่งที่เรากำลังหวังอยู่อย่างมากนะไม่ว่าอะไร มันแล้วแต่บุคคลคนไหนกำลังมีการงานอย่างไร เขาเขาก็จะต้องมีสิ่งที่เขายึดถืออยู่ตามแบบนั้นๆ คนมีบุตรภรรยาสามีก็ต้องยึดถือบุตรภรรยาสามี ยึดถือเรื่องทุกเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับเราหรือบุตรภรรยาสามี หรือเกียรติยศชื่อเสียงของเรา พูดเป็นเสียงเป็นตัวหนังสืออย่างนี้ไม่มีประโยชน์นะ คุณต้องไป จับให้ได้เมื่อจิตมันมีความยึดถือจริงๆ